สวัสดีครับก็บอกว่ากับรายการบอสเกมเมอร์ครับวันนี้มาหลอยไก่ในเกมพอยแบงค์เออ เดี๋ยวกับว่า
ก็โปรแกรมแฟบก็ขออภัยนะครับว่าวันนี้โปรแกรมแฟบไม่มีนะครับเราก็เลยมาอัดสดแบบนี้เลยครับผม
ไปแดก ครับก็ วันนี้จัดเต็มนะอักมาฮะยศบั้มทองฮะเป็นไงฮะ วันนี้จัดเต็มนะโมโหนะฮะ
ถ้าถามว่าคุณต้นเกมเมอร์ครับคุณต้น อาวุธของคุณคืออะไรครับไม่ต้องถามว่าอาวุธในในจิตวิญญาณของผมคือ เค วัน อยู่แล้วครับผม
เออแล้วบอกต้นนี้ยิงกูเออ ให้ดูปืนฮะนะคุณออฟอันนี้เก็บซื้อเองหมดนะฮะ ได้เรียงฮะ บานนะฮะ
ลูกโม่ไม่ทราบว่าลูกโม่คุณหมดหรือยังครับ
หมดครับ
เช็ด ชัด
มึงอยู่ไหนสัตว์
ก็
นะลอยได้หนึ่งละ
พี่ต้นปิดให้
นี่นะ
อัดไปได้หนึ่งนาทีแล้วครับผม
ก็เราจะอัดสักประมาณห้าหรือเก้านาทีนี่แหละอู้
ร่อนครับพี่น้อง
มัวแต่พูดนะเห็นเห็นเห็นได้เลยเห็นชัดเลยนะว่าเป็นใครที่หลอยผมนะ ก็ช่วย
แต่สำหรับคนดูครับคุณคนดูอาจจะมองไม่เห็นนะ
ก็ภาพภาพของกล้องนี่ก็ไม่ค่อยชัดนะ
ก็
แล้วทางการเราใช้โทรศัพท์ถ่าย เยอะๆบุ้ม นะก็เดี๋ยวผมก็จะเก็บเงินซื้อกับคุณต้นเนาะใช่ไหมครับกล้องวิดีโอครับแบบขาตั้งจะได้ไม่เสียเวลา ไม่เปลืองแรงด้วยมาวางกล้องเลย โอ้โหชอบ มันมาจากไหนวะไอ้ยัดแค่
แม่งคือสัตว์ประหลาดขี้มูกนั่นเองนะครับสัตว์ประหลาดขี้มูก ทุย
อะไรวะโกงโกง
นี่เพิ่งรู้เนี่ยเล่นกันสี่คนเนี่ย
โกงไรโกงไร โกงไรโกงไร โกงไรวะฮะกูโกงไร มึงอะโกงกู ทนายดิ อ้าวแบบนี้มันท้าครับ ได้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  เดี๋ยวกูฆ่าตัวตายแป๊บได้ได้ ถ้าไหนใช่ไหม อ้าวไม่ตายวะ
แล้วมันเก็บศพมึงได้แล้วกันบอสเอ้ย
เฮ้อไม่กูไม่ให้แอมล็อกยู นะเราก็ต้องทำแบบอย่างสันตินะ เอาเหี้ยสไนพ่อมึงสไนพ่อมึงฝั่งกูชิบหาย ไม่เกี่ยวกูแล้วนะคราวเนี้ย อย่ามาโทษว่ากู
โอ้ยเกือบ
อย่ามาโทษว่ากูโหดอย่ามาโทษว่ากูเกรียนเพราะกูเกรียนอยู่แล้วอืม เฮ้ย
ไอ้สัสสไนไม้สไนไม้นี่เอง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเรากระตุกฮะช่วงนี้เรากระตุก
เราเกิดใหม่เป็นพันวินะครับโอ้โหพันวินี่มันเร็วจริงๆเลยนะครับ
อะไรมึงอะไรมึงอยู่นี่กูแรง
มึงไม่มีที่กำบังเลยนะแต่ก็มี เออเย
มึงไม่ได้แอมกูรอคราวนี้
่ เย่ ก็ ก็ part หน้าครับเราก็จะมาถ่ายกันนะครับ เพราะโปรแกรมโปรแกรมแฟบอาจจะเสร็จแล้วล่ะแฟบ นะครับ
ไม่เกี่ยวเออ
นี่คือสภาพหน้าตานะครับ ก็ สำหรับวันนี้ จะมีโปรโมทนะครับใคร
เฮ้ยเฮียเฮียเฮีย
คราวหน้าคลิปเราน่าจะออกเว็บผมจะให้เว็บนะครับ เว็บโหลดเกมแบบ part เดียวจบนั่นก็คือเกมอะไรก็ได้นะครับที่คุณอยากจะเล่น คุณอาจจะแบบว่าเบื่อเวลา เล่นแบบว่าโหลดหลายๆ
โอ้
part นะครับมันทำให้คุณเมื่อยมือครับแต่สำหรับเว็บของคุณอลูมิไลท์นะครับเขามีแบบ part เดียวจบครับเดี๋ยวผมจะให้เว็บใต้ล่างนะครับผม นี่กูบ่นที่อะไรวะเนี่ย
ของคุณอลูมิไดอลูมิไดอลูมิไดได ได มันมาตุยหลังกูอีกแล้ว ชอบตุยนักมึงอะ โอ้คันตูดไม่รู้เป็นอะไร
มัวเล่น ก็ได้ห้านาทีแล้ว
ก็นะครับเราวันนี้ ก็จะลองจัดเต็มดูว่าพีบีพุ่งอัดเป็นครั้งแรกนะฮะพุ่งอัดเป็นครั้งแรก
เหลือเราหรืออีก
เจ็ดนาทีห้านาทีสิบสองนาที
ตอนนี้คุณบอสได้ แปดต่อห้านะครับโอ้สุดยอด
โอ้ยอะไร
สุดยอดนะครับ
โอ้ยอะไรสัตว์อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะถ่ายครับ ถ่ายฮะ หากูโปฮะ
ไม่โปครับมันคือการจิตวิญญาณของเสี้ยววินาทีนะครับผม
ไม่เชื่อมาดูคลิปกูเลยครับถ้าพวกมึงเถียงกูครับ
ว่าบอกไปเลยให้กูเปิดเว็บให้ดูไหม
โอ้กระตุก อุ้ยกระแทก โอ้โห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 
ก็
เฮียอะไรมึงเฮียอะไรมึงเฮียอะไรมึง
headshot เซตกี่ดาวแล้ว ดาวเดียวครับตอนนี้ครับเรื่องของคุณบอส ดูที่คะแนนนะครับ ได้เวลาหกนาทีนะครับ เวลาก็เหลือหกนาทีเช่นกันครับผม
เออ
ยอด ไม่ต่างอะไรจากภายในหมูเลยอะ เออคุณไม่ทราบว่าคุณบอสจะตบมือทำไมล่ะครับ
ก็กูร็อกแหละ ก็เดี๋ยวคลิปหน้า
ดูจากสภาพแขนของคุณบอสครับเห็นไหมครับเขาต่อให้มันใกล้ถึงขนาดนี้เลยครับที่เล่นเมาส์น้อยนิดเดียวเองนะครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะอัดเกี่ยวกับคุณต้นอะไรฮ่าฮ่าไอ้เหี้ย
ฮ่าไอ้เหี้ยเลยครับ
โย่
ผมว่าทุกคนน่าจะมามาวิวกันเยอะนะ กะว่าอย่างนั้น
ฮะถ้าเนาะถ้ามาเยอะเกมอื่นก็จะอาจจะมีโอกาส
นะครับนี่เราอุตส่าห์โปรโมทการีน่าเลยนะครับ
เราจะไปตุยฟังมันกันนะ
เฮ้ยเมื่อกี้บอสมึงรักยังไงวะ นะครับ นี่คือความเกลียดของคุณบอสนั่นเองครับ บอสมันมีกี่คนวะแท็บดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เยอะเหมือนกันนี่หว่า
อีชี้นี่ตุยกูเหรอ
ไม่ได้แอมแล้วครับ แต่เกือบแอมได้แอมเพราะเลือดตอนนี้ของคุณบอสเหลือแปดห้านะครับทั้งที่โดนลูกกระสุนเยอะพอตัวนะครับแต่ตอนนี้บอส
อ้า ไอ้คิกไอ้คิกชิบเกน เออ ไม่เป็นไรฮะเราเราเป็นคนใจดำฮะ ใจจืดใจดำฮะ
ไปจุดใจจ่อนะฮะ
เราจะบะตุยสักนี้เลยนะเอาไม่มีสัตว์ ไอ้เหี้ยไม่มาแล้วโอ้โหเป็นไงพี่น้อง โอ้คันคันตูดเลยพี่น้อง
นะครับ ก็สำหรับ ใครอยากจะได้เกมดีๆก็
ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ทุย
<laughs> ก็เดี๋ยวยอดก๊อต
เย็ดแค่
ก๊อตของสำหรับคุณก๊อตเลยนะครับผมจำชื่อได้แล้วไอคนที่ชื่อว่าอูลูมิไลก็คือคุณก๊อตนั่นเองนะครับ
เออ ก็สำหรับ คนที่อยู่หมู่บ้านพรทีวีวิลล่าที่ดูคลิปนี้นะครับสี่นะครับอยู่จังหวัดกรุงเทพใช่ไหมครับอยู่หมู่บ้านเรานะครับ
เขตทวีพัฒนาตำบลพัฒนาบ้านนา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 
สามารถติดต่อสั่ง สั่งสามารถติดต่อ สอนเกมได้ครับ
เพราะตอนนี้แม่ง
สามารถติดต่อ
ไม่ถามกู
ติดต่อเกมได้เลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเขียนเบอร์ไว้ให้ใต้ description นะครับ ก็
ให้ลิงก์อ่ะลิงก์โหลดลิงก์โหลดลิงก์โหลดเกม
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เออลิงก์โหลดกับเบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับใครอยากให้ผมสอนในหมู่บ้านนี้ก็บอกมา บ้านเลขที่อะไรอยู่ตรงไหน อยู่หน้าซอยอยู่หลังซอยเออ
ก็ ถ้าได้วิวมากกว่าพันวิวนะครับผมก็จะเป็นอันที่ยอมรับแน่เลย
ก็แต่ถ้า เรามีเงินกองทุนเยอะๆนะเราก็จะ ทำการ ขับรถออกไปจ่ายของให้เลยนะครับสำหรับอุปกรณ์การ เล่นมายากลนะสำหรับบางคนก็อยากเล่นบางคนก็ไม่รู้วิธีก็
ก็ไม่แน่นะครับถ้าพวก
เดี๋ยวเดี๋ยวบางคลิปผมก็จะสอนพวก
พวก พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนที่จะขอให้ ลองให้ผมเล่นเล่นเกมอะไรนะครับผมก็ยินดีครับ
พิมพ์มาใต้ description เลยดิครับแล้วผมก็จะฆ่าแม่งเนี่ย
ก็มันเป็นอันที่ยอมนะครับแต่ขออย่างเดียวอย่ากีกระใบเยอะ
นะครับก็ใครอยากใครอยากจะให้ผมสอนเดี๋ยวก็จะมีบางคลิปสอนเรื่องมายากลกับติดต่อสั่งซื้อก็สำหรับคนบางคนก็รู้จักกับพี่เพชรเมจิกนะครับก็ เว็บของซื้อเขาก็ราคาถูกใช้ได้นะครับแต่ ส่วนใหญ่ผมก็จะสอนพวกมายากลเกี่ยวกับไพ่เหรียญอะไรพวกนี้นะครับก็ ก็จะมาสอนใน part หน้าๆนะฮะเออเออโอ้โอ้ นะครับก็ ใครติดต่อในหมู่บ้านเนี้ย ในติดต่อหมู่บ้านเนี้ยจะมาให้ผมสอนมายากลหรือสอนเกมอะไรก็ได้มาโทรมาเลยแล้วมึงบอกหมายเลขที่
แต่ถ้าเขาสอนเกมเกี่ยวกับยากๆล่ะครับ
โอ้กูได้หมดเลยครับ แต่มึงจะตุย
มึงได้หมดใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ขออภัยนะครับที่เราไม่ได้อัดคลิปนานเนื่องจากคอมคุณบอสเสียนะครับ
เนื่องจาก เนื่องจากมันเป็นวัตถุ การอดุตชรุตกะต้อยการกะตกะรต้อย
ก็ใครปรึกษาติดข้องเรื่องข้องใจนะครับผมจะตอบ
ก็บางคนอาจจะ
ขอให้ทุกคนคอมเมนต์เยอะๆนะครับ
ครับแล้วก็กดไลค์เยอะๆนะครับอย่ากด dislike ไม่งั้นกูจะตัดจูมึง
เฮ้ยสิบแปดบวก
ก็กดไลค์กันเยอะๆครับก็
นะครับบอสจะโชว์การบล็อกนะครับแบบขั้นต้นเลยนะครับ
ก็ใครใครอยากเห็นพวกคลิปเรา ในนานๆก็มึงกดไลค์กูเยอะๆกูเครียดเออ เอ้ย นะครับสำหรับในหมู่บ้านที่ผมบอกเมื่อกี้พันธุวิบิล่าสี่นะครับก็ใครอยากให้ผมสอนหรือสั่งซื้ออุปกรณ์ได้ก็โทรมาเลยครับเบอร์ผมถ้าถ้าพวกอุปกรณ์หมดเดี๋ยวผมจะบอกเองนะครับว่าหมด
เดี๋ยวผมให้ลิงก์เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวผมจะให้
ให้เบอร์ให้เบอร์โทรศัพท์ให้เบอร์โทรศัพท์
ในคลิปใต้ล่างนะครับผม
เออ ให้ใต้ description นะครับ
ก็สำหรับ วันนี้ก็จะเอ้ยยังเหลืออีกหนึ่งนาทียังอัดไหวครับ
ครับครับเพราะว่าตอนนี้คอมเราก็เร็วๆนะฮะเราก็เลยอัดนานได้นะครับ ก็บางทีถ้าอัดนานไม่ได้ก็จะตัดต่อเป็น part part นะฮะ part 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 นะฮะมึงจะ bug มึงจะ bug ต่อหน้ากูเลยไอ้สัส
อืมมาบอกอะไรตอนนี้วะเนี่ย ทำไมมึงไม่บอกตอนแรกอะน้องเขาจะได้เข้าใจ
โทษทีครับพี่น้องปุ๊บ เออ เออ นะครับก็ อย่าลืมว่าที่ผมบอกก็ โทรมาได้เลยนะครับ
ฟังจาก เออฟังจากคลิปผมเอ้ยฟังจากบทกลอนผมนะครับ นักรบมีดาบนักดาบเอ้ยนักรบมีดาบนักดาบมีกรตั้งดาวก่อนนอนให้พรแก่เมียนั่นเองนะครับโอ้โห
นะครับก็รู้สึกว่าคุณต้นเขาจะได้มาจากคนทาง YouTube เยอะนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้โดครับผมอุตส่าห์แต่งเองเลยครับท่อนหลังให้เพื่อนแต่งให้นั่นคือคุณบอสนั่นเองครับ
มึงจะไฟวะเออ พ่อของตาย ต้องด่าไว้ก่อนครับ ก็
ยี่สิบสิบเก้านะครับสิบแปด
ก็ใคร
เจ็ดสิบหก
ใครอยากจะเจอผมได้ก็จำชื่อไว้ด้วยกันครับ K O O เอ้ย K K
คุณบอ สนะครับ
K O N N แล้วก็ B O S S นะจำไว้เลยครับมาเจอกันได้ครับใครอยากไฟบอกมาเลยกูไฟได้หมดยกเว้นแพนด้าเออ กูบอกเลยยกเว้นแพนด้ากูเกลียดแพนด้า จบ
แสดงว่า ถ้าสำหรับวันนี้ครับก็จบลงครับ
Faster, makes us stronger than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger than ever. Hour after hour, work is never.